ดวงใจ ดวงใจ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมฉันไม่อยู่ตรงนี้อ่ะ
เธอจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
จำอะไรไม่ได้เลย
เธอถูกวิญญาณร้ายเข้าสิง
ฮะ ฉันเนี่ยนะ แล้วตอนที่ฉันถูกสิงอ่ะ ฉันทำอะไรลงไปบ้าง ฉันได้ทำร้ายนายไหมอ่ะ
เธอไม่ได้ทำอะไรฉันเลย
ฉันรู้สึกผิดอ่ะ
เธอจะรู้สึกผิดทำไม คนที่ทำไม่ใช่เธอนะแต่เป็นวิญญาณร้ายต่างหาก และตอนนี้วิญญาณร้ายก็ถูกลุงสายดินกำจัดแล้ว เธอสบายใจได้นะดวงใจ
ค่อยๆนะ
อืม
ระวัง เดี๋ยวนั่งตรงนี้ก่อน
ได้
ค่อยๆ เป็นไงบ้าง
ดีขึ้นเยอะแล้วแหละไม่ได้เป็นอะไรแล้ว นี่เสือฉันขอบคุณเธอมากเลยนะที่ช่วยฉันไว้
ไม่เป็นไร ฉันเต็มใจ
ดอกแก้ว ต่อไปนี้เธอต้องเรียกฉันว่าพี่นะ
ทำไมล่ะ
เอ้า ก็พวกเธอสองคนเป็นแฟนกัน เธอก็ต้องมีศักดิ์เป็นน้องฉันสิ
ป้าพี่พูดอะไรอ่ะ
ทางที่ดีนะ ฉันว่าพวกเธอสองคนรีบแต่งงานกันแล้วก็รีบมีลูกฉันอยากเลี้ยงหลานแล้ว
มันจะดีเหรอพี่
ดีเลยไอ้เสือ พี่ว่าต้องรีบเลยแหละ
BUGABOOINTER